อ่ะใน อี พี นี้เนี่ยก็จะมาแนะนำเรื่องของการที่เราเราขายไปแล้วเราจะมาเช็คเรื่องของรายได้แล้วนะครับเช็ครายได้เช็คเอ่อมีการสั่งซื้อมีการยกเลิกออเดอร์โน่นนี่นั่นยังไงครับเนี่ยให้เราเข้ามาที่ตะกร้าแล้วเราไปที่ตะกร้าช็อปของเรานะครับ คลิกที่ตะกร้าช็อปของเราพอเราคลิกเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการคำสั่งซื้อรายวันของเราเห็นไหมครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีคำสั่งซื้อขึ้นมาให้เราก็จะมีจากภาพรวมจากการไลฟ์สดนะครับ จากการจากคลิปวิดีโอนะครับจากการไลฟ์สดเห็นไหมครับ จากอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะมีขึ้นมาให้เราดูอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ย มันก็จะมีสถิติเห็นไหมมียอดวิวมีการคลิกนะครับ ซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับเนี่ยตรงนี้เราสามารถมาดูได้นะครับเราสามารถ คลิกเลือกได้นะครับสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแบบนี้ให้เราเลือกหรือว่าเจ็ดวันวันที่ผ่านมาหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับอ่ะสมมติว่าถ้าเราจะดูหนึ่งเดือนอ่ะสมมติกันยา กันยาเรามีรายได้ไหมมีการสั่งซื้อหรือเปล่าเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมมียอดวิวมีการดูวิดีโอเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะมีตรงนี้นะครับเออเราก็สามารถที่จะดูเป็นรายเดือนได้มีการสั่งซื้อไหมยังไงยังไง ไหมครับมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาให้เราดูทั้งหมดนะครับเป็นสถิติเห็นไหมครับ ตรงนี้มีการซื้อไหมอะไรยังไงนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คแล้วก็ดูได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการลงมือทำสม่ำเสมอสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะครับอ่ะทีนี้ยอดอ่ะการภาพรวมภาพรวมที่เราก็ย้อนออกมาดูเรื่องของภาพรวมได้ ภาพรวมเนี่ยมันก็จะมีรายรายสัปดาห์เห็นไหมครับของแต่ละเดือนนะครับในเดือนเอ่อเดือนตุลาเห็นไหมครับเราก็ดูของเดือนตุลาเห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็จะมีมาให้เราดูจำนวนคำสั่งซื้อจำนวนการคลิกนะครับ เห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือในส่วนของ การเช็คข้อมูลต่างๆของเราในแต่ละวันนะครับนี่เห็นไหมที่เราอันนี้คือการที่เราขึ้นไลฟ์สดเมื่อสักครู่นี้เองนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาเราจะมาเช็คเรื่องของค่าคอมกันค่าคอมเนี่ยเราสามารถเช็คค่าคอมได้จากตรงนี้คอมมิชชั่นตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยคือค่าคอมเราเช็คค่าคอมตรงนี้ นะครับพอเราเช็คค่าคอมเนี่ยมันก็จะมีว่าเอ้ย ตรงนี้เป็นรายได้รายการนะครับนี่ เห็นไหมครับมันก็จะมีรายการชำระแล้วนะครับจ่ายเงินแล้วนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการอย่างเงี้ยนะครับมีอยู่ไหมชำระเงินไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่มีสิทธิ์ถ้าส่วนใหญ่ถ้าขึ้นชำระเงินไปแล้วเนี่ยเราจะรับรายได้ได้แล้วนะครับอืม สมมุติว่าเราเราดูเป็น อ่ะของเดือนมิถุนาซิอ่ะมิถุนา ถึงสามสิบนะครับอ่ะ เห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็จะมีขึ้นชำระแล้วนะอันนี้ผมเลือกเดือนให้ดูนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยชำระแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ที่ผมแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ขายนะครับเพราะว่าผมทำอย่างอื่นด้วยนะครับเพื่อนๆมันก็เลยได้เนี่ยอ่ะสมมติถ้าเราจะดูแค่ เป็นรายเดือนอย่างเงี้ยไหมครับมันก็จะมีขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะมีให้เราขายได้ตลอดเลยเห็นไหม เนี่ยชำระแล้วชำระแล้วถ้าขึ้นชำระแล้วส่วนใหญ่เนี่ยทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะให้เพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับ เวลาเวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับตรงนี้นะ มันจะยังไม่ขึ้นนะครับรอจนกว่า รอจนกว่าการ process ตรงเนี้ยเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้น แต่ถ้าตรงนี้มันไม่ขึ้นชำระแล้ว หรือว่ามันไม่ขึ้นแบบ เดี๋ยวผมลองหาดู มันจะมีบางอันเนี่ยมันจะถูกยกเลิกก็คือลูกค้าเขากดยกเลิกนะครับ ลูกค้าเขากดยกเลิก เราก็จะไม่สามารถที่จะดูได้ว่า เอ้ย เขากดยกเลิกเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวลองดูซิเดือนไหนนะที่เดือนนี้ไหมอ่ะ อ่ะอย่างนี้นะ ให้ดูของเดือนพฤษภานะครับ นี่ชำระแล้วชำระแล้วชำระแล้วเห็นไหม ชำระแล้วเต็มไปหมดเลยนะครับชำระแล้วอ่ะสมมติเรา คือมันจะมีอยู่บางอันที่เขาเขาไม่เนี่ยอันที่ว่าไม่มีสิทธิ์เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีสิทธิ์เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีสิทธิ์อะนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นศูนย์ขึ้นศูนย์ตรงนี้เราไม่มีรายได้ ให้เราดูเลยว่าไม่มีสิทธิ์เพราะอะไร บางทีเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะกดยกเลิกครับ หรือว่าเขาอาจจะกดสั่งเล่น นะครับเห็นไหมมันจะมีให้เราให้เราดูนะ แล้วตรงนี้มันจะมีดูเพิ่มอ่าดูเพิ่ม เห็นไหมครับ เนี่ยยกเลิกเห็นไหมครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะกดยกเลิกเนี่ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะ ได้รับรายได้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ว่าเอ้ยไอ้ที่มันไม่มีไม่มีสิทธิ์เนี่ยมันเกิดจากอะไรเขายกเลิกไหมสินค้าหมดหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ เราต้องมาดูด้วยนะ เดี๋ยวผมขอลองดูดูเดือนมิถุนาซิมีการถูกยกเลิกไหมมันมีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่มีสิทธิ์นะครับ อันนี้ไม่มีสิทธิ์คือเขาทำอะไรเขายกเลิกเห็นไหมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการยกเลิกคำสั่งซื้อถูกยกเลิกไม่สามารถจ่ายค่าคอมมิชชั่นได้เห็นไหมแล้วก็ไม่ได้รับค่าคอมนะ ถ้าเราไม่มีสิทธิ์นะครับโอเคไหมเราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าอ๋อฉันไม่ได้เงินทำไมฉันถึงไม่ได้เงินไม่ได้เงินเพราะอะไร บางทีลูกค้ายกเลิกร้านค้ายกเลิก หรือบางคนเขากัดเข้ามาเล่นเข้ามากดเล่น กดสั่งซื้อแต่ไม่จ่ายเงิน อะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำใจเพราะว่าเราลงทุนแบบเราไม่ได้ได้จ่ายจ่ายเงินอะไรนะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาหน้านี้ถ้าเรามีคอมมิชชั่นแต่ก่อนที่เราจะมีคอมมิชชั่นตรงนี้มันจะขึ้นศูนย์ศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ศูนย์แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาใช่ไหมครับ แต่พอเรามีคอมมิชชั่นตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีสีชมพูแดงๆแบบนี้นะครับ ชมพูแดงๆแบบนี้ เราสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้นะครับ กดคลิกเข้าไปถอนได้ หรือว่าเราจะดูจากตรงนี้ก็ได้ นะครับ เห็นไหมกดคลิกเข้าไปนะ ตรงจำนวนเงิน นะครับเนี่ยมันก็จะมีเงินเห็นไหมเดือนนี้นี่นี่เห็นไหมครับ มีเงินเท่าไหร่คอมเท่าไหร่เนี่ยเราดูได้หมดเลยนะ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือถ้าเราจะถอนเรากดถอนได้ นะครับ กดตรงถอนเนี่ยนะครับทีนี้บัญชีธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารมีหลาย ๆ คนถามว่าคุณตุ๊กใช้บัญชีธนาคารซ้ำกับกับอีกร้านหนึ่งได้ไหม สมมุติว่าเราเรามีร้านค้าที่เป็นนายหน้าสามร้านก็ก็ใช้บัญชีเดียวกันได้หมด แต่โดยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้บัญชีเดียวกัน ให้มันสลับการวิ่งเข้าออกของบัญชีเองครับ เงินเงินบัญชีนี้เข้า ออกบัตรอะไรเงี้ยไม่ให้ซ้ำกัน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นจำนวนการวิ่งเข้าของของรายได้เนาะนะครับ แล้วก็ เราอยากถอนเท่าไหร่แล้วก็กดตรงนี้เลยได้เลยนะครับ เห็นไหมเงินมันก็จะวิ่งเข้ามา แล้วก็ถอนเนี่ยขั้นต่ำก็คือ สิบ บาท แนะนำว่าเวลาเราถอนรายได้ให้ถอนวันทำการ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ควรถอนเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ถามว่าแล้วเราถอนช่วงเสาร์อาทิตย์ได้ไหม ได้นะครับได้หมดเลยเราจะถอนเวลาไหนก็ได้นะครับเนี่ยแล้วเราก็กดถอนเงินก็จะเข้าบัญชีเงินเข้าเร็วมากนะแป๊บเดียวก็เข้าแล้วนะครับไม่เกิน เงินเข้าบัญชีไม่ถึงหนึ่งนาทีนะเนี่ยนะครับก็ใครจะเพิ่มบัญชีนะครับเพื่อนๆถ้าใครจะเพิ่มบัญชีเนี่ยให้ให้กดตรงนี้ นี่นี่กดเพิ่มนี่ นะครับมันก็จะมีให้เรากดเพิ่มตรงนี้นะครับเพิ่มบัญชีได้นะแล้วก็ลบบัญชีนี้ทิ้งได้อะไรได้นะครับเอออ่ะถอยออกมานะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะไม่มีอะไรแล้วนะครับในส่วนของค่าคอมที่เหลือเราก็ต้องมาดู ต้องมาเช็คนะครับทีนี้ในนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการการเพิ่มสินค้าลงใน showcase นะครับก็สินค้าใน showcase อันนี้คือร้านค้านี้ผมสมัครแบบ Seller Marketing นะครับเป็นแบบ Marketing นะ นะครับก็โชคดีไปที่ไม่ได้กดยกเลิกนะครับอ่ะเนี่ยก็ขายได้เรื่อยๆไลฟ์สดได้ด้วยเห็นไหมครับเออแล้วก็เริ่มเพิ่มสินค้าได้สินค้าอยู่ใน showcase มีหลายๆคนถ้ามันเป็นสินค้าที่อยู่ใน showcase แล้วเป็น official เนี่ยมันจะไม่โชว์เนาะมันจะไม่แสดงอื่นๆเนี่ยเราก็ลองเข้ามาเล่นดูตรงนี้นะครับมันจะมีพวกคูปองคูปองสำหรับครีเอเตอร์ก็มาเข้าทำกิจกรรมแล้วก็ ใครที่เป็นสายทำคลิปนะครับเนี่ยเราเข้ามาดูว่าเออเขาไลฟ์คนคนที่เขาไลฟ์สดเก่งๆเขาทำยังไงอะไรยังไงแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเช็คสถานะบัญชีตรงนี้นะครับเราสามารถเช็คสถานะบัญชีได้นะครับว่าบัญชีของเราเป็นยังไงอ่ะคลิกเข้ามาตรงสถานะเห็นไหมครับถ้าของคลิกตรงนี้นะ อ่ะพอเราคลิกเข้ามาบัญชีเลขตรงนี้นะครับเป็นศูนย์ดี ถ้ายิ่งมีพอขึ้นมาถึงยี่สิบสี่นี่โดนแบนแล้วช่องปิวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าผิดละเมิด แล้วก็บันทึกการละเมิดเนี่ยจะถูกบันทึกเก็บไว้เก้าสิบวันเห็นไหมครับนานมากแล้วเราละเมิดถ้าเราถ้าเรามีโดนตัดคะแนนนะพอเราเริ่มโดนตัดคะแนนครับเพื่อนๆบัญชีเรามันจะเริ่มฝืดครับมันเหมือนเราเราเคยทำผิดอะ เอ ไอ มันไม่นำส่ง เอ ไอ มันไม่นำส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามอย่าละเมิดศึกษากฎชุมชนดีๆเนี่ยเขามีให้อ่านนะครับว่านโยบายของชุมชนทำอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมพวกนโยบายเรื่องของการทำ traffic เส้นทางอะไรต่างๆเห็นไหมครับแต่สินค้าลอกเลียนแบบเนี่ย TikTok เขาค่อนข้างจะซีเรียสมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับ อ่ะ ก็ย้อนออกมานะครับก็ย้อนออกมานี่ นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะลองไปเล่นกันดูใครติดอะไรก็ สอบถามในไลฟ์สดได้เลยนะครับสอบถามในไลฟ์สดได้เลยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมียอดกันเฮงๆปังกันทุกคนเลยนะครับ